สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อ่า วันนี้ก็เป็นวันที่ สอง มกรานะคะ ปี หกเจ็ด แล้วนะคะ สิ่งไม่ดีต่างๆนะคะ ที่ผ่านมาก็ขอให้มันหลุดพ้นไปตาม อ่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อ่า อันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ ขอให้ทุกคน อ่า มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ขอให้สมหวัง อ่า ขอให้สมหวังร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมานะคะ ทุกคน อ่า คนที่เห็นคลิปอันนี้ และคนที่ไม่เห็นก็ขอให้ร่ำขอให้รวย และ อ่า โดยเฉพาะตัวเองนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐี มีแต่โชค มีแต่ลาภ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สมหวังกับทุกสิ่งทุกอย่างที่รอคอยด้วยหน้าที่การเงินและการงานนะคะ สวัสดีปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สวัสดีค่ะ